iCreator Podcast ก้าวแรกสู่การเป็น Content Creator มืออาชีพ กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือ แอค Khajochi สวัสดีครับ คุณอยู่กับ iCreator Podcast กับผม เอ็ม ขจรเจือไงพานิชหรือว่า แอค Khajochi นะครับ วันนี้เราอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียลมีเดียตัวนึงที่ผมเคยทำเป็นโพลให้โหวตในกลุ่มไทย Content Creator นะครับ แล้วก็ถามสั้นๆแค่ว่าถ้าคุณเลือกได้ว่าคุณอยากจะเป็น Creator ในแพลตฟอร์มไหน สักหนึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยคุณจะเลือกอะไรระหว่างเป็นยูทูบเบอร์เป็นเจ้าของ Facebook Page ชื่อดัง เป็นบล็อกเกอร์ เป็นคนทำ Instagrammer เป็น TikToker หรือว่าทำเว็บไซต์นะครับ อันดับหนึ่งนะครับที่ทุกคนโหวตแล้วก็เอกฉันท์มากๆเลยคือหลายคนเนี่ยถ้าเลือกได้นะครับ อยากจะเป็นยูทูบเบอร์อ่าก็ผมไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าพอเราพยายามพูดคุยกับเด็กรุ่นใหม่หลายๆคนก็จะมองยูทูบเบอร์ก่อนนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยทาง Adecco เนี่ยได้มีการสำรวจช่วงวันเด็กปีนี้นะครับ วันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าผลโหวตอาชีพที่เด็กอยากจะเป็นนะครับ อันดับหนึ่งในไทยเนี่ยก็คือคุณหมอนะครับ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลอยู่แล้วนะครับ อันดับสองเนี่ยก็คือเป็นครูนะครับ แต่อาชีพอันดับสามที่เด็กไทยอยากจะเป็นที่สุดเนี่ยกลับอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ไม่ใช่เจ้าของเพจนะ ไม่ใช่บล็อกเกอร์ ไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์นะ เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เด็กๆบอกว่าอาชีพนี้คืออาชีพในฝัน เพราะงั้นจริงๆคนที่ติดตาม iCreator Podcast เนี่ยก็หลายคนเคยเรียกร้องเข้ามาว่าอยากให้ทำเรื่อง YouTube นะครับ ก็ผมทำเรื่องอื่นมาหลายเรื่องละก็อยากจะเข้ามาเรื่องของ YouTube บ้างนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็น YouTuber นะครับ มีสี่ขั้นตอนอะไรบ้างที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นได้นะครับ ก็อันนี้เอ่อเอามาจากทางเว็บชื่อ Copy Blogger นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเว็บเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์แล้วก็การเติบโตในสาย Creator ที่ผมว่าชอบมากๆ แล้วก็ผมก็ฟัง Podcast เขาประจำนะครับ copy blogger dot com นะครับ c o p y b l o g g e r dot com นะครับ โอเค เรามาดู สี่ ขั้นตอนถ้าคุณอยากจะเริ่มเป็น YouTuber นะครับ ทั้งของแบรนด์เอง หรือว่าของส่วนตัวนะครับ จะเริ่มยังไงได้บ้าง เขาบอกว่าอันที่หนึ่งเลยนะครับ ข้อแรก คุณควรจะต้องเลือกความ niche ของคุณก่อนนะครับ ก็คือเลือกความชอบในหมวดที่เป็นหมวด niche นะครับ เขาใช้คำว่า pick your niche คือเขาอธิบายว่าจริงๆแล้วยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เนี่ยพลาดที่ตอนเริ่มเนี่ย เริ่มด้วยการที่ทำเป็นหมวดหมู่ที่กว้างจนเกินไป นะครับพอกว้างจนเกินไปเนี่ย ถามว่าวันนี้มียูทูบเบอร์สายไหนบ้างที่ยังไม่มีในโลกผมว่าไม่มีนะครับตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์ทุกสายตั้งแต่สายเต้นสายร้องสายฟังสายพากย์ สายเกมสายเกียงสายสนุกสายผีมีหมด เพราะงั้น ถ้าคุณเข้ามา เป็นหน้าใหม่แล้วก็ยังไม่ชัดว่าตัวเองจะเป็นสายอะไรเนี่ยอันนี้จะยากมากในการที่จะ เริ่ม success ใน YouTube นะครับเพราะงั้น เลือกไปเลยนะครับว่าจะเป็นสายไหนแล้วก็ลองเจาะลึกในสายนั้นๆดูนะครับเขาบอกว่าหา passion ของคุณก่อนแล้วก็ เลือกสายนั้นให้แบบชัดเจนแบบโอ้โหชัดมากๆเลยนะครับเช่นถ้าเป็นสาย gardening gardening ก็คือทำสวนนะครับคุณก็ทำคลิปเกี่ยวกับทำสวนนี่แหละแบบโอ้โหเชี่ยวชาญสุดๆแล้วก็ ลึกลงไปขนาด การทำสวนที่เป็น detail ลึกมากๆนะครับหรือถ้าคุณเป็นสาย หนังสือนะครับรีวิวหนังสือก็เอาให้ลึกมากๆไปเลยนะครับเกี่ยวกับหนังสือ เพราะงั้น จริงๆก็เป็น practice ของการเริ่มต้นในสาย creator ทุกอย่างอยู่แล้วก็คือเริ่มจากความชอบของคุณ นะครับ ข้อที่สองครับ อันนี้น่าสนใจคือเขาใช้คำว่า select the best keywords นะครับ คือจริงๆแล้ว YouTube เนี่ยเป็นโซเชียล มีเดียอันดับต้นของโลกก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย YouTube เป็น Search Engine อันดับสองของโลกนะครับ เอออันนี้หลายหลายคนไม่เคยมองมาก่อนนะครับคือคนรู้แหละว่า Search Engine กับอันดับหนึ่งของโลกก็คือ Google นะครับ แต่รู้ไหมครับว่าคนที่ที่คนกดพิมพ์ Search มากที่สุดอ่ะไม่ใช่ Google นะอันดับสองไม่ใช่ Bing ไม่ใช่ Facebook ไม่ใช่ Instagram ไม่ใช่ Twitter แต่เป็น YouTube นะครับเพราะงั้น จริงๆแล้วคลิปจำนวนมากใน YouTube เนี่ยคนหาเจอจากการ Search นะครับก็ลองสังเกตตัวเองก็ได้ว่าหลายครั้งหลายหลายคลิปเหลือเกินที่เราเห็นมาจากการ Search ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะ Search ใน Google Search ใน YouTube นะครับแล้วก็บังเอิญว่า Google เนี่ยก็เป็นเจ้าของ YouTube ด้วยเพราะงั้น ก็ไม่แปลกว่าการ Search แล้วเจอวิดีโอเนี่ยมันจะเลยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่จะทำให้ YouTube ของคุณเติบโตนะครับ มันก็มีเครื่องมือจำนวนมากที่ใช้หา keyword ที่เน้นเฉพาะ YouTube นะครับยกตัวอย่างเช่น ใน Keyword Tools นะครับ K E Y W O R D T O O L dot I O นะครับ slash YouTube เนี่ยก็จะทำให้คุณเป็นช่องทางในการหา keyword ได้ทุกภาษานะครับแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ keyword ไหนกำลังมาแรง keyword ไหนกำลังมานะครับ เพราะงั้น เอ่อเป็นไปได้ยากมากเลยถ้าคุณจะโตในสาย YouTube แล้วคุณไม่เข้าใจเรื่องของการทำ keyword นะครับ อย่างที่สองครับ คนจะ search เจอเราได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าองค์ประกอบ ของการใส่ข้อมูลเข้าไปในคอนเทนต์นะครับ เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอเนี่ยอย่างถ้าเราทำคลิปวิดีโอแล้วเราก็พูดเข้าไปใช่ไหมครับเอ่อ Search Engine มันอาจจะเข้าไปไม่ลึกถึงว่าเราพูดอะไรอยู่ในคลิปบ้าง เพราะงั้นการ เขาเรียกว่า Metadata นะครับ ก็คือการตั้งชื่อคลิป การใส่ description ของคลิป การใส่แท็กต่างๆ มันก็เลยมีความสำคัญมากสำหรับการทำคลิปบน YouTube นะครับ สังเกตว่าถ้าคุณเข้า YouTube แล้วก็เจอ title ของพวก ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ มักจะมีรูปแบบคล้ายๆกัน แล้วก็มักจะมี pattern บางอย่างที่ เป็น pattern คล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูว่า หลายๆคนเนี่ยเขาวาง title หรือว่าเขียน description ของ YouTube ยังไงไว้บ้างนะครับ แล้วก็ quality ของ content เนี่ยก็แน่นอนว่าสำคัญ เพราะว่าคลิปที่คนกดเข้าไปดูแล้วแป๊บเดียวกดปิดภายใน ห้า วินาที สิบ วินาที หรือว่าคลิปที่คนดูจนจบนะครับ มันก็จะมีคุณค่าต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้คลิปของคุณมี quality มากๆ ก็ต้อง ใส่ความใส่ใจเข้าไป ใส่คุณภาพเข้าไปนะครับ แล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้คนดูคลิปของคุณจนจบ นะครับ ขั้นตอนที่สามครับ คือการโปรโมท YouTube Channel ของคุณ อันเนี้ยเป็นเรื่องยากเหมือนกันสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ หลายคนมองว่าเออทำแค่คลิปลง YouTube ก็จบ แต่จริงๆแล้วนั่นมันแค่จุดเริ่มต้นนะครับ งานที่ยากมากๆถัดมาก็คือเราทำไงให้ Channel ของคุณเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเอาคลิปเนี่ย แชร์ลงโซเชียลมีเดียของคุณเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือว่าที่อื่นๆนะครับ หรือในพันทิปหรือที่ต่างๆ คำแนะนำของใน Copy Blogger ก็คือ เอ่อเป็นไปได้เนี่ยคุณควรจะอัพคลิปลง YouTube แล้วเวลาโปรโมทลง Facebook หรือ Twitter เนี่ย พยายามทำเป็นลิงก์เพื่อไปที่ YouTube นะครับ ถึงแม้ว่ายอดผู้ชมคลิปอาจจะไม่ได้เยอะ ถ้าเทียบกับอัพคลิปนี้ลง Twitter หรืออัพคลิปนี้ลง YouTube ไปเลยนะครับ แบบที่หลายสำนักข่าวเขาทำกัน แต่ถ้าคุณจุดมุ่งหมายอยากจะเน้นแค่ YouTube แค่เจ้าเดียวนะครับ คำแนะนำก็คือให้เอาจากทุกโซเชียลเนี่ยลิงก์กลับเข้าไปที่ YouTube นะครับ เพราะว่าจำนวน Subscriber ของ YouTube เนี่ยจริงๆแล้วสำคัญกว่ายอดไลค์ใน Facebook สำคัญกว่ายอด follower ใน Twitter ซะอีกนะครับ ยอด Subscribe นี่สำคัญมากๆเลยสำหรับ YouTube เพราะงั้น ไม่แปลกเลยที่เวลาคุณเห็นคลิปของ YouTuber ชื่อดังนะเขาจะพยายาม ชี้เข้าไปให้ดูว่าเนี่ยช่วยมา Subscribe กันหน่อยนะ ครั้งตอนเปิดคลิปก็อ่ะ Subscribe หน่อย ตอนจบคลิปก็อาจจะลืมกด Subscribe กันนะครับ เพราะมันมีมี ส่วนสำคัญมากจริงๆที่จะทำให้คนดูคลิปของคุณเยอะมากขึ้น นะครับ ข้อสุดท้ายครับคำแนะนำของ Copy Blogger ก็คือ คุณควรจะต้องเริ่มหาเงินกับ YouTube Channel ของคุณได้นะครับ ขั้นตอนหาเงินเนี่ยจริงๆ หลายคนจะมองว่าอ๋อต้องมีคลิปคนดูเป็นหมื่นเป็นล้านก่อน ถึงจะค่อยมีคนมาจ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณ เข้าไปศึกษาดีๆเนี่ยใน YouTube เนี่ยคุณสามารถไปสมัครเขาเรียกว่า AdSense นะครับ ก็คือเป็น โปรแกรม เรื่องของโฆษณาของ Google นะครับ สมัครสมาชิกชื่อ AdSense ครับ แล้วก็ Connect กับใน YouTube มันจะทำให้เวลาคนมาดูคลิปของคุณ ใน Channel ของคุณเนี่ย แล้วกด กดคลิก banner ดูโฆษณาจนจบ กดคลิก banner ทางขวาทางซ้ายที่มันโชว์ขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีการได้รายได้กลับมาด้วยนะครับ คือทาง YouTube นี่ก็จะแบ่งรายได้เข้ามา ผมเคยทำคลิปหนึ่งแล้วบังเอิญได้คนชมล้านวิวนะครับ ก็มี รายได้กลับมาประมาณแบบหมื่นสองหมื่นเหมือนกันนะ จากคลิปนั้นนะครับ เพราะงั้น อลองศึกษาเรื่องของการสมัครตรงนี้ดูนะครับ นี่คือ สี่ ข้อง่ายๆนะครับในการเริ่มต้น ซึ่งผมว่าก็เป็น basic แต่ว่า เชื่อว่าบางข้อเนี่ยก็สำคัญนะครับหลายคนอาจจะมองข้าม ย้ำอีกครั้งนะครับ ข้อ หนึ่ง เลือกความชอบของคุณนะครับ ไปในสายที่คุณถนัดที่สุดมี passion มากที่สุด สอง คือศึกษาเรื่องของ keyword การทำ keyword ต่างๆ ในการ search ให้เจอการตั้งชื่อ การวาง description นะครับ ข้อ สาม คือรู้จักการโปรโมท channel ของคุณให้ effective มากๆนะครับ ข้อสุดท้ายคือเริ่มหารายได้เข้ามา ถ้ายังไม่มีใครจ้างอาจจะลองสมัคร AdSense ดูนะครับ แล้วก็พยายามโปรโมท พยายาม keep quality ของ YouTube ของคุณให้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับท่านที่สนใจ การจะเป็นยูทูบเบอร์นี่ที่ advanced มากขึ้นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีทั้ง Podcast ที่เล่าเองหรือว่าสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ เพราะงั้นอย่าลืมเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กด กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับ iCreator Podcast สามารถติดตามได้ทั้งช่องทาง Spotify YouTube SoundCloud แล้วก็ GetTalks Podcast ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอ็มขจรเจริญพนิษฐ์ลาไปก่อน พบกันใหม่ episode หน้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ วันนี้สวัสดีครับ